อ่า อ่าสวัสดีครับพบกับ ของเล่น น่ารักมาก part สองนะครับ วันนี้เรามาต่อกันเลย เราก็จะส่วนของรถไฟจำได้ไหมครับ มาต่อกันเลยครับ เดี๋ยวขอดูกล่องก่อนนะครับ อืม อ่าฮะ เออ ด้านนี้ครับ อ่านี่นะครับ เราต้องแยกชิ้นส่วนก่อนนะครับ แล้วไม่ใช่เก็บนะ ชิ้นส่วนรางรถไฟ แล้วก็ที่เปลี่ยน โอเค มาต่อกันเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณต้องไม่เห็นหน้าผม นะครับ ถึงผมจะมีการตั้งใจต่อมาก โอเคครับ ตรงนี้ต้องแบบนี้นะครับ นี่ แป๊บนึงเอาของมาให้หมดก่อน อืม อ่า ครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือ แล้วก็ต่อ ต้องต่อ ผมจะ ต่อเป็นวงกลมนะครับ ก็จบ เพราะต่ออีกครับ ผมต่อมาได้ครึ่งทางแล้วครับ นี่ครับ ต่อไม่ได้ครึ่งรางแล้วครับ ขออนุญาต ต่อก่อนนะครับ โอ้ย เสร็จแล้วครับ คือเราเอารถไฟรถไฟมาวางก่อนนะครับ